ตามมาตรฐานเนี่ยครับเขาแนะนำชัดเจนเลยครับว่าการต่อสวิตช์ไฟที่ถูกต้องปลอดภัยที่สุดเนี่ยต้องต่อคั่นไว้ที่สายเฟสเท่านั้นครับ
ต่อที่สายเฟสเท่านั้นนะคะ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไฟฟ้าจะวิ่งมาจากแหล่งจ่ายไฟมาเข้าที่สวิตช์ก่อน
อือหือ
แล้วค่อยออกจากสวิตช์วิ่งไปที่หลอดไฟ
ค่ะ
และจากหลอดไฟถึงจะวิ่งกลับไปทางสาย neutral เพื่อให้มันครบวงจร
แบบนี้คือถูกต้อง
ใช่ครับ ข้อดีมาก ๆ ของวิธีนี้คือ พอเรากดปิดสวิตช์เนี่ย ตัวสวิตช์มันจะไปตัดกระแสไฟฟ้าจากสายเฟส
อือหือ ตัดก่อนถึงหลอด
ใช่ครับ ตัดก่อนที่ไฟจะวิ่งไปถึงตัวหลอดไฟเลย ผลก็คือ ตรงขั้วหลอดไฟก็จะไม่มีไฟค้างอยู่ ไม่มีไฟไปเลี้ยง
ค่ะ ปลอดภัยเลย
ทำให้เวลาเราจะไปเอ่อเปลี่ยนหลอดไฟ หรือจะเช็ดทำความสะอาดโคมไฟ ก็ทำได้ค่อนข้างปลอดภัยหายห่วงครับ
ใช่เลยค่ะ การตัดไฟตั้งแต่ต้นทางแบบนี้สำคัญมากจริง ๆ ทีนี้ลองมาดูวิธีที่เอ่อที่มันผิดแล้วก็อันตรายกันบ้าง
ครับ ที่เราไม่ควรทำ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็น่าเสียดายนะคะ ที่บางทีก็อาจจะยังเจอกันอยู่บ้าง คือการเอาสวิตช์เนี่ยไปต่อคั่นที่สาย neutral แทน
อ๋อ ไปต่อที่สาย N แทน
ใช่ค่ะ วงจรมันจะกลับกันนิดหน่อย คือไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายเนี่ย มันจะวิ่งตรงไปที่หลอดไฟก่อนเลย
ไปรอที่หลอดก่อน
ไปรอที่หลอดก่อนเลยค่ะ แล้วค่อยไหลผ่านสวิตช์ที่เราไปต่อคั่นสาย neutral ไว้ ก่อนจะกลับไปครบวงจร
อือหือ
เห็นความต่างไหมคะ ปัญหาใหญ่เลยของวิธีนี้คือ ถึงแม้เราจะกดปิดสวิตช์แล้ว หลอดไฟมันดับลงก็จริง
ครับ ไฟดับ
แต่ไฟฟ้าจากสายเฟสเนี่ยมันไม่ได้ถูกตัดไปด้วยนะคะ
อ้าว
มันยังคงวิ่งตรงจากแหล่งจ่ายไปรออยู่ที่ขั้วหลอดไฟตลอดเวลาเลยค่ะ แม้ว่าสวิตช์จะปิดอยู่ก็ตาม
โห อย่างนี้ก็หมายความว่า ถึงเราปิดสวิตช์แล้วที่ขั้วหลอดก็ยังมีไฟอยู่เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มีไฟรออยู่ตลอดเวลาเลย อันตรายมากๆค่ะ
น่ากลัวนะเนี่ย
ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเราจะเปลี่ยนหลอดไฟที่บ้าน หลอดมันขาด เราก็เดินไปปิดสวิตช์ไฟตามปกติเลย
ครับ ก็คิดว่าปลอดภัยแล้ว
ใช่ค่ะ คิดว่าปิดแล้วคือตัดไฟแล้ว แต่ถ้าบ้านนั้นดันต่อสวิตช์ผิดวิธี คือต่อไว้ที่สาย neutral เนี่ย จังหวะที่เราเอามือไปจับขั้วหลอดหรือหมุนหลอดเก่าออก
ครับ
ถ้ามือเราไปสัมผัสโดนส่วนที่เป็นโลหะ หรือตรงขั้วเกลียว
ก็คือโดนดูดได้เลย
มีโอกาสสูงมากค่ะที่จะโดนไฟดูดได้ทันที เพราะเราเข้าใจผิดคิดว่าไม่มีไฟแล้ว แต่จริง ๆ ไฟจากสายเฟสมันมารออยู่ตรงนั้นแล้วตลอดเวลา
โห อันตรายกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งของอุบัติเหตุไฟฟ้าดูดที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ เลยนะคะ